ครับสวัสดีครับ EP เท่าไหร่นะ
34
34-68 นะ โอเค
เมื่อกี้พูดว่ายังไงนะ นึกว่าพระเอกลิเกมาจากไหนกราบสวัสดี
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรรัก
สวัสดี
มาแล้วครับ มีลูกค้าเขาถามมาขอเล่มดูเล่มใหญ่ๆมีไหม
อ๋อ
ก็เลยว่าอ๋อทำให้ดูสักเล่มหนึ่ง
ดิฉันนี่หูดับไปได้หูดับคำว่าเล่มเนี่ยอะไรใหญ่ๆอะไรใหญ่ๆเอาละละละ
อะไร มีดเล่มใหญ่ มีดเล่มใหญ่นะฮะ
มางั้นโชว์มีดก่อน
ก็วัสดุเป็นเหล็ก N695 นะครับ
โอ้นี่มันกระจกหรือมีดจ้ะเนี่ย
วัสดุเป็นเหล็ก N695 ใบเนี่ยยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับ
สมน้ำสมเนื้อเลยเนาะ
นะฮะใบยาวที่9นิ้ว
เดี๋ยวก่อนช่างรันดิฉันขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะท่าน
ว่า
ปกติ N695 ช่างรันไม่ทำเล่มใหญ่นี่คะ
ปกติไม่ทำเล่มใหญ่
เพราะว่ามัน ไม่รับงานหนัก
มันไม่รับงานหนัก
แล้วตอนนี้ทำไมคิดยังไงถึงมาทำเล่มใหญ่ล่ะจ๊ะเนี่ย
ก็ลูกค้าขอมาก็เลยทำให้ดูสักหน่อยแต่ว่าถามว่าฟันอะไรได้ไหมฟันได้ครับแต่เป็นฟันหนักๆจริงๆเหมือนกับมีดพระอะไรทั่วไปไม่ได้หรอก
ค่ะ อ๋อ
N695 นี่นะ งานเบาได้
มันเป็นวัสดุมาจากอะไรนะช่างรันบอกว่า
งาน เป็นเหล็กทำเครื่องมือแพทย์นะครับ
อ๋อเครื่องมือแพทย์
เหล็กที่ทำเครื่องมือแพทย์
ก็คมจัด
เห็นไหมเครื่องมือแพทย์มีดผ่าตัดอันเท่านี้
ใช่ค่ะคมจัดต้านสนิมอะเนาะ
ครับผมเป็นเหล็กต้านสนิมไม่เป็นสนิมเลยนะครับ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่ดิฉันเห็นลูกค้าไปโชว์
ส่วนมากก็ไม่เห็นใครไปใช้เลยเนาะ แต่ถ้าเงาเงาอย่างนี้ไม่รู้แหละแล้วแต่ท่านนะท่านจะเอาไปใช้ก็แล้วแต่
แหมลูกค้าไม่เคยเอาไปใช้ดิฉันเห็นนั่นลูกค้าเอาไปโชว์มา
มาเข้าเรื่อง
สเปคจากเขาเรื่อง
เข้าเรื่อง ใบยาว9นิ้วนะครับ
ค่ะ
ด้ามยาว เท่าไหร่ ขออนุญาต
ถือดีๆนะ
โอ้โหหล่นแล้วขาขาดแล้วนะเนี่ย
ใช่ ถือดีๆช่างรันด้วย
นะครับ ด้ามยาว6นิ้ว
ค่ะ
ใบกว้างอยู่ที่ 1.8 นิ้วนะครับสันอยู่ที่5มิล เล่มนี้สันอยู่ที่5มิล นะครับ
ราคา
ราคาเล่มนี้ผมตั้งไว้ 4,950 นะครับเล่มนี้
สมน้ำสมเนื้อค่ะ
4,950 บาท
สวยจริงๆเพราะเป็นงานกระจกอะเนาะ
งานกระจกครับ
ราคามันก็เลยประมาณนั้น
โอ้ยกว่าจะขัดกระจกนี้ได้
ใช่
นั่งโยกซะห้อยเลย
ไปฉีดยา
ลิ้นห้อยนะลิ้นห้อย
ไหลล็อกเท่าไหร่นะ แบงค์พันปิวไปกี่ใบนะ
ฉีดยาทีแบงค์พันปิวทีหนึ่ง
ฉีดยาไหลล็อก มันเป็นงานฝีมือนะคะ
ปิดท้ายเป็นเขาควายนะครับ
ค่ะ สวยทีเดียวเขากวางสวยมากนะคะ
เขากวางเป็นเกรด A นะตัวนี้
ใหญ่ ใหญ่แน่นตันนะคะสวยมาก
เขาตันนะครับเขาตันเป็นเกรด A
สวยมากสวยมากสวยมาก
เขาเกรด A นะครับตัวนี้
4950นะคะ
ครับผม
เดี๋ยวดิฉันให้ต่อหลังไมค์ได้นิดหน่อย ดิฉันให้ต่อหลังไมค์ได้นิดหน่อย
เท่าหลังไม่ดิ
จ้ะ
อะไร
ถ้าดิฉันได้เป็นคนอ่านไลน์ดิฉันจะลดให้นิดหน่อย
เอาอยู่ที่ลูกค้าอยากจะทักมาเจอใครรับสาย
งั้นก็ลดไปเลย4550
โอ้ยลดกันอีกแล้ว
4550นะช่างรันเนาะ
เอาเลย
จาก49ไม่ขายเนาะขาย4550ก็แล้วกันเนาะ ส่งแคมสวยๆเนี่ยนะคะ
เอาไงเอา
มีเล่มเดียวในโลกเนี่ยนะคะ
ครับ ไม่ใช่หลังจะไม่ตรงนะครับหลังจะออกแอนนิดๆนะครับ
เนี่ยมันทำยากนะคะท่านลูกค้าคะ
มันจะแอนนิดๆนะแอนขึ้น
ท่าน FC คะ
มันไม่ใช่ว่าตรง
การทำแอนเนี่ยทำยาก
เนี้ยนะ
แต่ทำตรงๆ
ถ้าจะให้มันทำตรงอะทำง่ายทำแอนนะทำยาก
ทำง่าย ทำแอนนะทำยากค่ะ
โอเค4950
4550ก็แล้วกัน
เอา 45เหรอเอา4550 ครับ
ค่ะ 49 ดูแรงไปหน่อยถ้า 45ดูเบามานิดนึง
พร้อมส่ง พร้อมส่งครับผม
ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้เคยเป็นเจ้าของเล่มใหญ่ๆอย่างนี้นะคะของมันต้องมีค่ะ
มาเล่มต่อไป
ค่ะจากใหญ่แล้วค่ะจากใหญ่แล้ว
จากใหญ่ก็มา
ก็เป็นเล็ก
เล็กๆไม่เล็กเท่าไหร่เล่มนี้
เนี่ยพกสวย
เล่มนี้พร้อมฝักนะครับ N695 เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ใบยาวอยู่ที่ 4.1 นิ้ว
ค่ะ
ด้ามยาวอยู่ที่ 4.2 นิ้ว ใบกว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 4 มิล สันหนาที่ 4 มิลนะครับ นี่ เงาเงาเหมือนกันเงาเงาเหมือนกัน อ๋อ
แต่ตั้งแต่ไปฉีดยาหลายเคสเนี่ยหลายล็อกเนี่ยรู้สึกจะทำงานเงาขึ้นมานะคะ <laughs> เท่าไหร่คะ
โอ้ เล่มนี้ 1,650 บาท
1,150 บาท
1,650 บาทนะครับ
เดี๋ยวก่อนช่างรันดิฉันขอขั้นเวลาแป๊บหนึ่งน้องหลิวคะ
อะไรเหรอ
น้องหลิวภาคแทนแม่
น้องหลิวเอาช่วยภาคเหรอไม่ต้องลูกไม่
เสียงมันเข้ามา เสียงมันเข้ามา
ต้องภาคแทนพ่อ 1,650 บาทนะครับ
1650นะคะ
1650เล่มนี้
บอกสเปคทีอะใบ
ใบยาว 4.1 ด้าม 4.2 ใบกว้าง 1.2 สัน4เป๊ะไหมเป๊ะไหมเป๊ะไหม
ด้าม ใบกว้าง สัน ด้ามเขากว้างเหมือนกัน กินโอเมก้า3มาแล้วเหรอ
ฮะ
กินโอเมก้า3มาแล้วเหรอ
กินแล้วกินแล้ว
โอเค1650นะคะ
1650ครับรวมส่ง
ค่ะ มาเล่มสุดท้าย
เล่มสุดท้าย
เล่มที่3
น่ารักน่ารัก
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ออกขาวๆเห็นไหมฮะผมตอนแรกว่าจะขัดเอาออกให้หมด
ให้ขาววิ่งเลยเหรอ
จะขัดออกให้หมดก็ดูว่าเดี๋ยวเขาจะว่าไม่ใช่เขากวาง
ก็เหลือไว้นิดนึงอะเนาะ นึกว่า
ผมก็เหลือไว้ให้นิดนึงแต่ก็งานเงาเขานะงานขาวนะครับ
เป็นกระดูกอะไร นึกว่าเป็นอะไรนะมันมีอะไรนะ
เหมือนกระดูกแค่ไอ้
ขาอะไรนะ
นกกระจอก กระดูกนกกระจอกเทศมันจะออกขาวแบบนี้แหละ
อันนี้ไม่ใช่นะนี่เขากวางจริงนะคะ
นี่เขากวางแท้ครับ
ท่านสามารถพิสูจน์ดมได้ค่ะหลังจากที่เป็นเจ้าของ
<laughs> มาครับ อะไรนะ
ใบ
ขนาด ความยาวอยู่ที่3.5 นิ้ว
ใบยาว 3.5 ค่ะใบกว้างใบกว้าง
ใบยาว 3.5 ใบกว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว
ด้ามยาว
1.1 1 1 1 1 1 1.1 ละโอเค
1.1 อ่ะเร็วเล็ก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 สวยเล็กสวย
1.1 นิ้ว ด้ามอยู่ที่ เท่าไหร่แว่นไม่ได้ใส่นะจ๊ะ
แว่นไม่ใส่เนี่ยฉันว่าแล้ว
แว่นไม่ใส่ด้ามอยู่ที่4 นิ้ว
ค่ะสันค่ะ
สัน 4 มิลฮะเพราะช่วงนี้ใช้เหล็กสัน4เหล็ก4 มิล
ค่ะ ราคาค่ะราคา
เล่มนี้ 1,550 บาท
อ๋อถูกกว่าเล่มนั้นเป็น 100
ถูกกว่า ครับผมเพราะมันสั้นกว่า
สั้นกว่าลดตามราคาเหล็กอะนะคะค่ะ
ครับ ถ้ายาวกว่านั้นไปก็ราคาก็ไป
ราคาตามเหล็กอะค่ะ
เพราะเหล็กยาว น้ำหนักก็ขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ด้ามก็ต้องใหญ่ขึ้น
ค่ะ
ความหนาอะไรมันก็สัมพันธ์กันนะครับ
ตามที่เราซื้อเหล็กมานะคะ
เล่มนี้ 1,550 บาท
550วันนี้มี 3เล่มเนาะ
มี3เล่มครับ
ค่ะ อย่าลืมนะคะอย่างนี้นะคะ อย่าลืมยังไงก่อนนะ
อย่าลืม
อย่าลืมโทรมาก่อน
อ๋ออย่าลืมโทรมาก่อน
โทรมาดีกว่านะคะโทรมาจองเลยค่ะและอย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม
ผมนึกว่าอย่าลืม ครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
จบยัง
จบละ เดี๋ยวขึ้นไปโทรให้ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับขอบคุณครับปิดให้